ดอกนี่ไหม งาม งามหลายไหมอู้ สวยจริง <laughs> ดอกเดียว งามหลายจ้ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน มาอีกแล้ว มาเก็บเห็ดกันอีกแล้วจ้า โอ้ยเนาะ นี่ <laughs> ไปต่อกันจ้า ฉ่ำมากจ้ะ อันนี้ต้องตากเลย เนี่ย ต้องผึ่งลม ผึ่งลมก่อนเพราะว่าเปียกมากเลย นะจ๊ะ อ๋อ ดูค่ะ เห็ดหนังไก่ อู้ แก่ โอ้ย มันแก่แล้วพี่น้องจ้า โอ้ย เสียดายข่อย เอาไว้นี่ละจ้ะ
Jag bryter av dem så slipper jag rensa dem.
<laughs> สามีบอกว่า อย่าดึง <laughs> หักออกมา จะได้ไม่ต้องไปทำความสะอาดเยอะนะ <laughs> หยุดลาย เพื่อนนะ มาทางนี้อีกนิดจ้ะ นั่นนะ งามๆจ้ะ อ้าว อันนี้มันเป็นเห็ดตัวนี้ เห็ดอีหยังบุ พุ่นนะ ขาอวบๆจ้ะ พุ่นนะ งามอยู่จ้ะ งามอยู่เด้อจ้ะ โอ้ งามๆจ้ะ อุ้ย กิ่งไม้แม่ <laughs> กิ่งไม้เต็มเลย นี่ ระวังเลยจ้ะนี่ เก็บโดนเห็ดอย่างอื่นไปเนาะ คัดสักหน่อยจ้า
Fel svamp.
โย นี่ดูเห็น เขาขึ้นด้วยกันเนี่ย ระวังเนาะ ก็ได้เก็บก็ได้ เบิ้งแน่นี่ มันใกล้กันเลย
Plocka fel daim.
เบิ้งเนี่ย <laughs> แหมที่รัก เธอก็ยืนลุ้นเนาะ เพิ่นว่าอย่าไปเก็บผิดเด้อ เก็บผิดนะ มันเสี่ยงต่อชีวิตเฮาเนาะ เพราะฉะนั้นค่อยๆเก็บเอาเด้อจ้ะ นี่เด้อ คันมันขึ้นรวมกันจังสี่ก็ ค่อยๆเก็บทีละดอกเอาเนาะ สิ นู่นค่ะทุกท่านเห็นเหลืองๆไหมนั่น เห็นเหลืองๆป่ะนั่น เดี๋ยวเราจะไปหาเขาจ้ะ พูดเลยจ้ะ โอ้โห ดูสวยมากจ้ะ
Mm.
สวยเนาะ
สวยดิ
นี่ นี่
Mm?
นี่ดูสิ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคัดอย่างนี้ก่อน เอาหญ้าออกก่อน โอ้โห คุณสามีเจ้นะทุกท่าน พี่เธออุดแกรสอกซอ เธอรีบอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> เพราะเธอกลัวไม่ทันเจ้เด้อ อุ้ย เอาให้นั่งเก็บเถอะ นั่งก็มักเก็บเก็บเด้อคอยก็ได้ เดี๋ยวเจ้จะบอกว่าเดี๋ยวเจ้เก็บมั่ง
Mm?
เดี๋ยวเจ้เก็บมั่ง <laughs> เอา อันนี้เจ้ขอเก็บ <laughs> ไม่ทันแล้วทุกท่านจ๋า โอ้ยคอยขอเก็บแน่ เอาเดี๋ยวอย่าเฝ้า <laughs> เพิ่นบ่ให้คอยเก็บ โอ้ยเนาะ งามอีหลีค่ะ Kan vi stänga den lite då? Stänga till dem.
Mm.
Jag tar blad på.
Så.
ใช่ นี่ <laughs> ดูกลบ
Gi.
ยีดูกลบ ทุกท่านเชื่อเขาไหม นี่มันต้องรักษาเชื้อไว้อย่างนี้ นี่ ช่วยเขาหน่อย กลบกลบไว้นี่ โอ้โห อยู่ไกลตาเกินมองไม่เห็นเพิ่นวะ เฮ้ยเนาะสามีข่อย เราอยู่ใกล้ตาเกิน เลยมองไม่เห็นเพิ่นวะ <laughs> งึดหลาย เอ้า โอ้ยเนาะ ดึงหญ้ามานำ มันเด็ดออกได้เนาะมันเด็ดง่ายอยู่ จะใช้มีดใช้กรรไกรเด็ดก็ได้เนาะ มันบ่เป็นหยังดอกค่ะ ดอกนี่ไหม งาม งามหลายไหมอู้ ฮัด สวยจริง <laughs> ดอกเดียว งามหลายจ้ะ งามอีหลีอีหลอค่ะ ว่างเอาหญ้าออกก่อน เอาตกตะลุกปุกปุกไหม โอ้ <laughs> ดู ต้น เกือบเท่านิ้วโป้เลยจ้ะอันนี้โอ้ยเงืดหลายเนาะ เอาไปเก็บต่อจ้ะ อู้ปลานี่ ต้นเห็ดไหม ต้นใหญ่ใหญ่ไหมเพี่ย ว้าต้นไหม ต้นใหญ่หลาย เบิ่งนะเพิ่นซ่อนไว้ไหม โอ้ยต้นใหญ่ ดอกน้อยแต่ต้นใหญ่เอาไปจ้า มันว่าได้เป็นกอใหญ่หลายเด้อจ้ะ ไหน <laughs> หีสวยนี่ดูของเจ้ ไหนวอคันดูวีซาดิน
Nej, du har nog större.
นี่ แหมเธอเอามาอวดเจ้ดูเจ้ของเจ้ สิ
Jag har inget skaft.
นี่ติต้า เธอบอกว่าเธอดูฉันสิ ของฉันสวยเพิ่นว่าเด้ เจ้บอกมาดูของฉัน <laughs> งานนี้เป็นงาน เก็บเห็ดอวดกันพี่น้องเอ้ยสองผัวเมีย <laughs> เจ้างึดน้ำข่อยบ่ อื้อหนอ จะได้ยังจะแน่เต <laughs> โอ้ยเว้าภาษาขแม่น้ำข่อยก็ได้เนาะเปีย เฮาบ่เก็บไปเนาะเอาไว้แน่ อันน้อยหลายก็บ่เก็บไปแล้วจ้ะ ยามหาเห็ดบ่ค่อยได้ อันน้อยเจ๊ก็สิเก็บไปเด้อพี่น้อง <laughs> เก็บไปสดๆกินแล้วมันแซ่บเด้อพี่น้องจ๋า เก็บสดๆนะ เปีย พี่เด้อ เปีย งามอยู่จ้ะ โอ้ยเนาะ มันบ่ค่อยเป็นก่อใหญ่ปานใดหรอกค่ะแต่ว่า มันพอได้อยู่เพีย พอได้อยู่เก็บยากอยู่ ป่านี่มันเก็บยากอยู่จ้ะ โอ้ย เก็บยากเนาะ กิ่งไม้มัน หลายหลายไหม เพิ่นบ่ทันได้เอา กิ่งไม้ออกไหม โอ้โหเสียงนก <laughs> เสียงนกดังมาก ดอกใหญ่ใหญ่ วันนี้เจ๊เก็บได้แป๊บเดียวทุกท่าน เพราะว่า เดี๋ยวฝรั่งก็จะไปขี่มอเตอร์ไซค์กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้อากาศดีเนาะ ก็เจอกันคนละครึ่งทาง <laughs> เจอกันคนละครึ่งทาง ให้เขามีเวลาส่วนตัวบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะ ชีวิตที่นี่เนาะ <laughs> เห็ดดำพี่น้อง เห็ดดำขาส้ม ดอกใหญ่ๆ งามๆ จ้า คุณนะ สามีเจ๊ไปไหนไม่รู้ เพิ่นย่างไปเลาะเก็บแล้วล่ะ เจ๊เก็บไปตากไว้นะคะทุกท่าน เผื่อถ้าเราได้แบบกลับไปเมืองไทยเนาะ เราก็สามารถเอาไปเมืองไทย ไปให้พี่น้องบ้านเฮาซิมได้เนาะ บ้านเฮามันบ่มีดอกเนาะ เห็ดดำแบบนี้เนาะ บ่ฮู้คือกันเนาะ ผู้ใดฮู้ว่ามีบ่มี เขียนคอมเมนต์บอกได้เด้อจ้ะ โอ้ ขาแม่ เจ๊บ่ค่อยได้พ้อเห็ดขายาวๆ จังซี่เด้ บ่ค่อยพ้อจ้ะ หญ้าหลายหลาย ต้องแบบดึงลากจังซี่เนาะ หญ้ามันถึงสิบ่ติดมา <laughs> หาวิธีเอา ได้เมนูหยังกินกันจ้าพี่น้องจ้า เจ๊ก็มีแต่เมนูเห็ดเห็ดเลยนี่แหละจ้า ดูค่ะ โอ้ดอกนี่งาม ป๊าด โอ้ย
Nere i skogen då.
เฮรอยู่
Är det då?
อยู่ในหลุม <laughs> เจ๊นะอยู่นั่งอยู่ในหลุมทุกท่าน สามีบอก สบายดีไหมอยู่ <laughs> นั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้ยเก็บแต่กลุ่มนี้ได้นะทุกท่านนะ กลับบ้านได้เลยจ้ะทุกท่าน นี่ค่ะ อ๋อ precis <laughs> เจ๊ค่ะพา สามีเจ๊เข้าป่า เข้าป่าแบบเล็กๆอ่ะ <laughs> ต้นไม้เล็กๆ เนาะ แล้วคนตัวใหญ่เขาก็เดินยากมั้ง <laughs> เอ้าเห็ดป่านี่มันคืองามแท้พี่น้อง งามงามไหม งามหลาย <laughs> สามีเจ้เขาหาเห็ดไม่เจอทุกท่าน <laughs> บ่เป็นเพิ่นตาบอดสีบ่ฮืองึดหลาย เอา อุ้ย เอาค่ะทุกท่าน เดี๋ยวมารวมกันอีกแล้วจ้ะ รวมอีก <laughs> โอ้ย
Mixed, mixed.
<laughs> ป่านี้เดินยากค่ะทุกท่านนี่ ได้เห็ดดำเนาะ เนี่ย เดินยากมากเลย ป่านี้นะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเจ๊กับสามีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ เพราะว่าป่านี้เดินไม่ไหวหรอกค่ะ ขนาดนี้ มันรก มันรกมากเลย มันรกเนาะ คือที่เราก็แวะเข้าป่าที่แบบไม่มีนายพรานเนาะ ก็เลยลองแวะเข้ามาดูเนาะ ดู มันรกมากเลย ก็เลยไม่เดินกันแล้วนะคะ แล้วก็ใกล้จะถึงเวลาสามีเจ้เขาจะต้องไปขับมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ พาเพื่อนๆกันไปแว้นไปแว้นนะจ๊ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ
อากาศดี
ไหนอากาศดีไหน <laughs> ไหนอากาศดี อากาศดีใช่ไหม
Åka moped.
<laughs> อากาศดีขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่าเขาบอก เนาะ ไป vi säger hej då älskling.
Hej då.
ไป vi går hem.
ไปตึงๆ <laughs> ตะกร้าเล็กไม่ได้นะคะ คือเรากำลังใส่ตะกร้าใหญ่แบบนั้นไปแล้วก็ถ้าเจอก็จะเก็บไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะทุกท่านจ้ะ เนาะบรรยากาศในป่านี้ ไปค่ะ เจอกัน คลิปต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ